ท่านอาจารย์จรัญว่า วัดก็ดี เจดีย์ก็ดี กิจกรรมในวัดก็ดีนี่เป็นเรื่องของคฤหัสถ์ที่เข้ามาทำคราวนี้ตอนนี้เนี่ย
โรงทานก็ดี
บรรดาคฤหัสถ์ชุมชนทั้งหลายก็ทำซะวัดใหญ่โตมโหฬารมีสถานที่ มาก มีเงิน สะสมอยู่ในวัดก็เยอะอาหารการกินก็มากมาย ชาวบ้านเกิดปัญหาเรื่องโควิดคราวที่แล้วก็มีวัด ก็เอาอาหารเป็นโรงทานมีคนเข้ามาเข้าคิวอะไรต่ออะไรก็เยอะแยะ ตกลงอันนี้ จะมองยังไง จะมองว่าควรไม่ควรหรือว่าเป็นการสงเคราะห์ชั่วครั้งชั่วคราว เป็นเรื่องของ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ว่าเนื้อแท้จริงไม่ใช่ แล้วควรจะผสมผสานอย่างไรขอถามต่อเลยว่าตรงนี้ว่า ก็มีคนวิเคราะห์ว่าเรื่องพวกนี้เป็นเปลือกไม่ใช่แก่นของพระพุทธศาสนา แต่ก็มีพระบางรูปอธิบายว่าต้นไม้มีแก่นก็ต้องมีเปลือกมีกระพี้ ถ้าไม่มีเปลือก ต้นไม้ก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นกิจการพวกนี้ที่ช่วยชาวบ้านก็เป็นเปลือกแต่ดึงคนเข้าวัดดึงคนเข้ามาหาพระพุทธศาสนาเป็นกุศโลบาย หรืออันนี้เป็นการแก้ตัวผมก็ งงๆอยู่เหมือนกันถามท่านอาจารย์ก่อนดีไหมครับตรงนี้
ก็เลยมีแต่เปลือก
ก็เลยมีแต่เปลือกไม่ถึงแก่น
หายไปเลยค่ะไม่มีใครสนใจเรื่องแก่น
ทุกอย่างไปสัมพันธ์กันอยู่ที่เปลือกหมด ไม่เข้าไปหาแก่น
เพราะไม่รู้
แล้วถ้ามีแต่แก่นไม่มีเปลือกนี่จะมีปัญหาไหมครับ
เอาเปลือกไปทำอะไร
เท่าที่ผม พยายามถามพระที่ทำ ก็บอกว่าจะได้ดึงคนเข้ามา เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยยังอยู่ปัญหากับปากท้องปัญหาเฉพาะหน้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระ ถ้าจะไปนั่ง สมาธิทำวิปัสสนาสมาธิหรือเอาตัวรอดเฉยๆเนี่ยชาวบ้านก็ไม่ได้เข้ามาเพราะฉะนั้นก็จะต้องมี
ค่ะ
กุศโลบายอุบายอันเป็นกุศลที่จะดึงเข้ามาแต่ถ้าอาจารย์บอกว่ากลัวว่าจะติดอยู่ที่เปลือกมันไม่เข้าไปหาแก่น
ในพระธรรมวินัยไม่ได้ทรงอนุญาต ให้ภิกษุทำอย่างนั้นแล้วทำได้หรือ
ท่านอาจารย์อ้างว่าพระธรรมวินัยไม่ได้ให้ทำ แต่ว่าก็จะมีพระตีความไปอีกอย่างหนึ่งอย่างเนี้ย
พระคือใคร ศึกษาพระธรรมวินัยหรือเปล่า
เขาก็บอกเขาเจตนาดีว่าที่ทำทั้งหมด
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ดูสิคะดูว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไรนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะวินิจฉัยอะไรนะคะใครจะรู้เกินกว่าพระองค์ว่าสิ่งใดควรหรือไม่ควรไม่ว่าในกาลไหนสำหรับบุคคลเพศใด
ครับ
เคยมีคำ ที่ผมผ่านหูมาในคำสอนในพุทธศาสนาว่าแน่นอนต้องไปให้ถึงแก่น อย่าติดอยู่ที่กระพี้อย่าติดที่เปลือกและกระเทาะเปลือก ผมก็ยังไม่รู้ว่าถูกต้องไหมนะครับ แต่ผมเข้าใจว่า กระเทาะเปลือก คือศีลใช่ไหมครับ เปลือก คือสมาธิใช่ไหมครับ กระพี้คือปัญญาใช่ไหมครับ และแก่น คือวิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะ ชาวพุทธ ต้องไปให้ถึงวิมุตติญาณทัศนะโอ้โหฟังดูแล้วมัน ยากมาก แต่ว่าเราเคยเข้ามาศึกษาไหม เข้ามาดูแลไหมเพราะฉะนั้น ต้นไม้อุปมากลับมาที่ต้นไม้ ก็ต้องมีกระพี้มีเปลือกมีกระเทาะเปลือก แต่ไม่ใช่ ไปหาเงินหาทองครับ
จากกระพี้
ไม่ใช่ ไป ให้ ทำในเรื่องที่เป็นมงคลตื่นข่าว เป็น ศีลวัตตปรามาสะ ไม่ใช่ครับ ต้องรักษาห้อมล้อมไว้ด้วยปฏิบัติในศีลรักษาศีลให้มั่นคง เป็นฐานให้จิตสงบ เกิดเป็นสมาธิจิต ได้ง่ายเป็นสัมมาสมาธิ ที่เป็นฐาน ให้เกิด ญาณปัญญามองเห็นว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงอะไรลวงอะไรสมมุติ อะไรคือสัจจะ แล้วก็จึงเจริญปัญญาถึง มัคคามัคคะรู้ว่าอะไรทางอะไรไม่ใช่ทาง แล้วจึง เห็นถึง ปฏิปทาญาณทัศนะ การเข้าถึงเฉพาะ ด้วยปัญญาถึงทางดำเนิน และจึงจะ ไปถึงวิมุตติญาณทัศนะครับ
ถ้า อาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ยแต่ตอนก่อนอาจารย์บอกว่าคนเนี่ยมันไม่เท่ากันระดับการที่จะเข้าถึงก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น ก็จะมี พระจำนวนหนึ่งถ้าอ้างอย่างนั้น อันนี้ผมไม่ได้ยกเมฆนะครับผมสัมภาษณ์มาเยอะ20 กว่าปีที่ผมอยู่ในแวดวงนี้ผมเคยทำตามหาแก่นธรรมก็สัมภาษณ์มาเยอะ ก็บอกอ้างว่า ในเมื่อคนไม่เท่ากัน ความรับรู้ก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นให้เขาเข้ามาอยู่ที่เปลือก ก็ดีกว่าปล่อยเขาไป เพราะฉะนั้นก็เอาส่วนหนึ่งเข้ามาที่เปลือก แต่ว่า อีกส่วนหนึ่งจะไปหากินกับเปลือกด้วยหากินกับเรื่องที่เอาเข้ามาที่เปลือกอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เหมาะสม แต่ถ้าเขาเจตนาดีอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ตรงกับที่อาจารย์จรัญพูดตอนต้นว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็ ไปได้ไม่เท่ากัน อย่างนี้พอรับได้ไหม
ก็พอทนนะครับแต่ว่ามันปิดกั้น
พอทน
มันเหมือนบอกว่าแค่นี้พอแค่นี้พอแล้วก็กั้นเขาไว้ โดย จิตใต้สำนึกเขาก็จะบอกแค่นี้พอแล้วคนจำนวนมากชาวพุทธจำนวนมากบอก ก็เราไม่ได้ทำบาปนี่แล้วเราก็รักษาศีล ดีกว่าพวกที่พูดดีแต่พูดแต่ไม่เห็นรักษาศีลเลยอาจารย์ครับ ศีลน่ะ ดีครับ แต่ไม่ใช่ดีที่สุดไม่ใช่ดีกว่าเป็นดีเบื้องต้น ดี ท่ามกลางต้องเป็น จิตตสิกขาเป็นอธิจิตตสิกขาศึกษาถึง ระบบจิต เข้าใจรู้จักจิต ต้องเกินกว่าศีลตสิกขาและต้องเป็นอธิปัญญาสิกขาต้องรู้จักการบทเรียนว่าด้วยปัญญาในทางพุทธศาสนาว่าไม่ใช่เหมือนกับปัญญาคิดเลขคิดคำนวณคิดกฎหมายอะไรไม่ใช่เลยครับ และต้อง วิมุตติญาณทัศนะ นั่นคือ เวลาแสดงธรรมพระองค์ก็จึงได้วางแนวว่าต้องไปให้ตลอด
ครับ
เพราะคนรับได้ไม่เท่ากันเขาก็จะรับตามลำดับแล้วเขาสะสม แต่เขาสะสมว่าตอนนี้เขาเอาศีลก่อน แต่เขารู้ว่าศีลอย่างเดียวเนี่ยเป็นเพียง ท่อนแรกนะขั้นแรกนะยังไม่ถึงบรรลุสำเร็จวิชาการทางพุทธศาสนา อาจารย์ครับอันนี้ผมไปตามความคิดของผมเองก็กราบขออภัยถ้ามันจะไม่ตรง ไม่สอดคล้องกับใน พระหลักธรรมตามคำสอนครับ
ค่ะ ทุกคนไม่เท่ากันตามการสะสมใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าคำสอนของพระองค์ 45 พรรษาเนี่ยค่ะทุกคำเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนไม่ว่าเขาจะสะสมมามากน้อยเพียงไรด้วยเหตุนี้ 45 พรรษานะคะมีทุกอย่าง ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นพ่อค้าหรือแม้เป็นโจรก็อยู่ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมด เพื่อเกื้อกูลอุปการะตามสมควร ที่ฐานะของเขาจะสามารถเข้าใจได้ แต่เป็นประโยชน์ที่ว่าโจรใจร้ายก็มีใช่ไหมคะเหี้ยมโหดและโจรที่ดีหน่อยก็ยังมีเหลืออะไรไว้ให้เจ้าของบ้านบ้างก็ยังมีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย 45 พรรษาเนี่ยสอนทุกคนตามระดับขั้นของที่เขาสามารถจะรับรู้ได้